เงียบหายไปเลย
บอสปล่อยพีเอเลยบอส
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ่านว่าพรหมอนข้างของเธอ
ปล่อยพีเอเลย
หายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบข้างเคียงแล้วจึงไม่มา น้องนางเอามือคำหาหัวใจพลอยดำเศร้าโศกา อยู่ต่ำน้อยว่า อยู่ต่ำน้อยว่า มันเจ็บอุราดาวรักเขาข้างเดียวเดียวบางตาของโตในแว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่งคอยเขาแล้วเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ดีกว่า มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นเพราะต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันมาสงสารต้มให้มันพอพอจังที่สนใจเจ้า คันบ่เอายามาขอมามันเสียงตั้งหามันในดินและฟ้าขอแล้วไม่เชย พูดถูกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยังทางเออ เลี้ยวเบิ่งตาของโตในแวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่งคอยสอแล้วเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นเพราะต้องเก่งหลาย ต้มโลดอายคันว่าสงสารต้มให้วันพ่อขอจังสมใจเจ้า คันว่าเอายามาขอมามันเสียแหงตั้งหามันในดินและฟ้าขอแล้วไม่เชย พูดถูกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยังทางเออ
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับสวยๆนะครับแม่
ศิลปินต่อไปครับ
เกี่ยวขอรอแฟนจ้า
รอแฟน เยี่ยม
ไลฟ์เล่นๆได้เลยครับและตอนนี้ไลฟ์ได้เลยก่อนก่อนที่จะเล่นจริงทุกคนไลฟ์ได้เลยครับไลฟ์เลยครับ
ตอนนี้ไลฟ์สดได้
จะไลฟ์สดได้ครับก่อนที่จะเล่นจริง
บอสบอสอนุญาตให้ไลฟ์สดได้นะครับ
ก่อนที่จะขึ้นเพลงโชว์เพลงแรก
ครับผมถ้าขึ้นเพลงโชว์เพลงแรกนี่ขอร้องเนาะ
ครับ เนาะจ้ะพ่อพ่อแม่แม่เพื่อนหนารักขึ้นยังนี่เนาะ
ครับ ครับผมตอนนี้ไลฟ์ได้เลยครับไลฟ์สด น้องฮักแพงวรัญญาพร
ศิลปินวัยสิบหกปีอีกหนึ่งคนครับ น้องฮักแพง
ความรักของคนเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุขเมืองสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสองเจ้าน้องคอยจ้องมองทางเกรงเขาคงแค้นมีแฟนสุขสมท่ามกลางสายลมมีผู้เคียงข้างแต่น้องต้องยืนเดียวได้ ครับครับ กายแค่บ่ฟังเจ็บหัวใจคนเสียใจเป็นยังบ่จำใจ สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างทุ่งคอยอายตาบารถสวรรค์ลอยจอยน้องคอยคิดนำพ่อแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาอายไก่ห่างบอกว่าไปหางานดำนางเห็นแล้วสิอวยคืนน้องไม่ยืนซ้ำต่อเที่ยวกูดอรออายกลางทงเที่ยวบ่ห่วงอายก็ยังบ่พงน้องคุยอยู่บ่ใจ ที่อายหมดเอาคงลืมคงเที่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเรืองหน้าลอยหน้าลอยตาของเราเที่ยวบาด
บอก ยอดเลยลูกพ่อนนท์
อายคงลืมสิน้องสัญญาเข้าดอนคนรอสะอื้น
ลูกพ่อนนท์สุดยอดเลย ยอด มีลูกหลายคนแล้วพ่อนนท์
วงเกี่ยวเข้าดอรออายพาใจกลับคืนวงเกี่ยวเข้าดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว เกียตัวให้นางค่อยฟังต่อเกียตัวให้นางค่อยฟังต่อเที่ยวเขาดอรออายอีกทีอายผู้ท้องสิเที่ยวมานังทียังหยอกผู้เบาหายสีดอกว่าไปน้ำตาไหลออกตาเมื่อบักหากับผสมเกียรแหงลงไปสีแสงอยู่ใส่หนอ ลืมพวงเขาดอ แล้วบ่ อายเออ
มาละ สวดครับพี่น้องสวด
เอาว่ามันเปิดในสมีอีหลีบ่
โอ้ยอย่าว่าเลยเว้ยโอ้ยอย่าว่าดอก
อุ้ยเฮ็ดอีหยัง
พี่นนท์มันเปิดได้ทำนี่รีบ่
ฮะเปิดได้เท่านี้จริงๆผมก็จะได้ฟ้อนได้แค่นี้เองนะเนี่ยเท่านั้น
ฟ้อนสิมันก็ฟ้อนเครื่องเดียวเท่านั้น
ครับเป็นว่าให้เอาลงอีกอยู่ครับ
ฮะ
เอาลงอีกโอ้ยผมลาเลย
เฮ้ยคือซื้อเคียงว่ายังหอดราคาหอดสิบล้าน
รู้อย่างนี้ผมเอาวิทยุอยู่บ้านมาก็ได้ทั้งนั้น
โอ้เครื่องเสียงราคา
บอกก็เปิดบอกแต่ว่าขอให้แฟนๆเข้าใจกันนะครับ อย่าไปโพสต์ว่าโอ้ยเคียงเสียงซะหน่อยดังซะนี่ดิโอ้ยมันบอกคือเลยเนาะถือว่าเข้าใจกันเนาะเราเข้าใจกันนะครับ นี่ถ้า FC สาวน้อย FC น้องนันเราต้องเข้าใจกันว่าวันนี้ เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของ
เจ้าที่
แบบว่ามันเนาะ
เออบางบางบางครั้งก็รอบนอกขนาดจะไม่
ให้ปัดไปเมืองขนาดนั้น